สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาทำต้มยำกันแต่ก่อนอื่นเราจะต้องคั่วใบมะกรูดก่อนนะครับอันนี้คือหลักสูตรพิเศษของผมกันเลยทีเดียวนะครับเป็นสูตรลับๆคุณผู้ชมนะครับอาจจะไม่มีใครทำแบบนี้นะครับคั่วใบมะกรูดสักนิดนึงเวลาที่ต้มออกมานะครับซดน้ำจะมีความหอมคุณผู้ชมนะสำหรับใบมะกรูดจะเพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มรสชาติของน้ำซุปให้กลมกล่อมยิ่งขึ้นเมื่อเรานำใบมะกรูดไปคั่วนะครับจะต่างจากเรานำใบมะกรูดสดๆไปต้มธรรมดาธรรมดานะครับจะมีกลิ่นเหม็นเขียวนิดๆแต่ถ้าคั่วแล้วจะมีความหอมเพิ่มยิ่งขึ้นคุณผู้ชมนะครับและสำหรับต้มไก่ของเราวันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องในไก่แล้วก็จะเป็นข้อไก่แล้วก็จะเป็นตับเป็นปอดอะไรต่างๆพวกนี้นะคุณผู้ชมไม่มีปอดคุณผู้ชมนะครับพูดผิดนะครับเป็นเส้งจี้อะไรต่างๆอร่อยมากๆเลยสำหรับเมนูวันนี้ในส่วนเครื่องเปรี้ยวของเราก็จะเป็นใบมะขามอ่อนที่มีอยู่ต้นเดียวนั่นแหละคุณผู้ชมนะครับแตกมาก็มาเก็บนะครับเก็บมาใส่สำหรับใบมะขามอ่อนเพราะว่าต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนนี่คืออร่อยสุดๆนะครับโดยเฉพาะตับคุณผู้ชมผมชอบมากๆเลยครับเวลาตับนะครับซดน้ำลงไปจะได้กลิ่นน้ำหอมของตับแล้วก็เวลาตักใส่ปากเคี้ยวตับลงไปคุณผู้ชมเอ้ยแล้วก็ซดน้ำตามได้รสชาติมากๆเลยคุณผู้ชมอื้อหือสุดยอดกันเลยแล้วก็หอมหอมหอมสุดๆเลยครับและในส่วนของกลิ่นและหัวใจไก่คุณผู้ชมเอ้ยเวลาที่เคี้ยวลงไปเนี่ยได้อรรถรสได้รสชาติกรึบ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 อื้อหือเคี้ยวลงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้านะครับซดน้ำร้อนตามลงไปได้พลังชีวิตมากๆเลยคุณผู้ชมมาครับ